เมื่อ Nosferatu ลอกเลียนแบบ Dracula อย่างน่าไม่อาย ในภาพยนตร์เงียบขาวดำที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง อย่าง Nosferatu A Symphony of Horror หนังสยองขวัญสุดคลาสสิกในตำนาน แต่ก่อนที่มันจะได้รับการยอมรับ ตัวหนังเคยถูกตราหน้าอย่างรุนแรง ว่าลอกเลียนแบบ Dracula ของบรามสโตเกอร์อย่างโจ่งแจ้งและน่าไม่อาย เออร์บิน กราวศิลปินชาวเยอรมันที่หมกมุ่นเรื่องแวมไพร์ได้ก่อตั้งสตูดิโอภาพยนตร์และเลือกที่จะเล่าหนังแวมไพร์เป็นเรื่องแรกของค่าย และคิดว่าการดัดแปลงเรื่อง Dracula ของบรามสโตเกอร์น่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด แต่เขาไม่ได้สนใจที่จะขอสิทธิ์การสร้างซึ่งเป็นมรดกของสโตเกอร์ กล่าวเชื่อว่าเขาสามารถหลีกเลี่ยงคดีความได้โดยการปรับเปลี่ยนโครงเรื่องของ Dracula ในจุดที่สำคัญ สองถึงสาม จุด ฉากหลังถูกเปลี่ยนจากลอนดอนในสมัยวิกตอเรียน ไปเป็นเยอรมนีในศตวรรษที่ สิบเจ็ด บทภาพยนตร์ก็ได้เปลี่ยนตอนจบดั้งเดิมของหนังสือ และเปลี่ยนชื่อของตัวละครแวนเฮลซิงรวมไปถึงตัวละครหลักอย่างเคานต์ Dracula ให้กลายเป็นเคานต์โอลุกอีกด้วย แต่ถึงจะมีข่าวฉาวในเรื่องนั้น รวมไปถึงการฟ้องร้องกันมากมาย แต่หากไม่มีการสร้าง Nosferatu ขึ้นมาในตอนนั้น เราก็คงไม่ได้เห็นแวมไพร์อยู่ใน pop culture อย่างทุกวันนี้